รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่อยากให้กระต่ายช่วยมาเป็นแบบให้พี่หน่อยได้ไหม
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
กระต่ายทำให้พี่ได้เปลี่ยนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และพี่ก็ดีใจที่เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีก กลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม พี่จะไม่ยอมเสียกระต่ายไปเหมือนวันนั้นอีกแล้ว กระต่ายช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหม ว่าทำไมวันนั้นอะกระต่ายทำแบบนั้น
อย่าพูดถึงมันเลย ขอตัวนะ
ไงบอย
บอยไปกรุงเทพมึงระวังตัวดีๆนะเว้ย
เออ
อะ
อันนี้ด้วยอย่าลืม เออกูกลัวมึงใจแตกจริงๆเลยว่ะสาวๆกรุงเทพอ่ะน่ารักทั้งนั้นกูไม่เลิกกับต่ายจริงๆว่ะ เป็นห่วง
เฮ้ย จะเลิกได้ไง กูอะรักจริงหวังแต่งนะเว้ย
เออต้องงี้ดิเออ
<laughs> ไหนก็ตายแฟนมึงอะจะมาส่งไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
เออ มา แต่ยังไม่ถึง
อ่ะ
แหน่อะไร ฝากก่อนฝากก่อน
ลองโทรไหมเออ มามาเออ งั้นพวกกูกลับก่อนแล้วกัน
เออ
โชคดีมึงอ่ะอย่าลืมของ
เออ
อ่ะ
ขอบคุณมากเพื่อน มาก่อนหน่อยไหม
โชคดีไหมมา
เออเจอกันเจอกัน
กรุงเทพเลยเว้ย
โชคดีไหม
เออ
เออ เจอกัน
อย่าลืมกูนะ
เออ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
เรา กลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม
ติดตามว่าคุณคือใคร ฉันสงสัย ไม่รู้ทำไมจึงติดใจเสียงคุณ ถามใจตัวเองว่าทำไม เฝ้าคลั่งไคล้เพียงแต่คุณต้องติดตามคุณเรื่อยมา เปิดเพลงถูกใจคนฟัง ทุกทุกครั้ง ชื่อเสียงคุณดังกระชอนไปแสนไกล ฉันเองเวลาเปิดฟังคุณ ไม่เคยหมุนไปคลื่นใด ไม่อยากฟังใครเท่าคุณ อยากจะเห็นตัวจริงๆ คงนิ่งดังวาจา อยากมองตาเวลาที่คุยกับฉัน แต่คุณนั้นคงมีเพียง เสียงมาคุยกัน ฝากมาในรายการทุกวันจากใจ ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา
สนับสนุนโดย New Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Unlock the New Impression Euro Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลา พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ
การแข่งขันในรอบนี้ครับเฮีย จะเป็นการแข่งขันร้องเพลงคู่ครับป่าโต้งบอกแล้วว่ารอบนี้จะให้คนในทีมเดียวกันจับคู่กันแล้วก็แข่งกันครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของทีมเราเนี่ยเหลือสี่คนตอนนี้ผมจับคู่มาให้บอสดูคร่าวๆแล้วครับ
อ้าวแล้วทำไมเอากระต่ายไปคู่กับเอเนี่ย
น้องกระต่ายสุดน่ารักของเราก็ต้องจับคู่กับแรปเปอร์หนุ่มอีสานบ้านเฮาอย่างน้องแม็กซ์
อ่า
มึงจะทำอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ย จับผู้ชายมาคู่ผู้หญิงเพื่ออะไร
เอาเฮียไปอยู่ไหนเดี๋ยวนี้เขาต้องจับคู่จิ้นกันแล้วแล้วเนี่ยก็ดูแบบหน้าตาบ้านๆเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันอู้คุณดูชอบ
มีวิสัยทัศน์แล้วผมจะบอกให้นะเฮีย รายการแบบนี้สมัยนี้นะต้องมีคู่จิ้นเว้ยร้องเพลงด้วยกันร้องเพลงคู่กันร้องกันไปร้องกันมาก็จับไมค์กันอาแต่แวัดได้กันเออเลตติ้งกันชู
ได้กัน นี่มันรายการประกวดร้องเพลงประกวดเสียง มึงจับคู่เพื่อ มันไม่ใช่รายการ Take Me Out นู่นนี่นั่นมึงหลงประเด็นแล้ว พอพอจับไมค์จับไมค์
โอ้เฮียมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
เออ
แล้วมั้ง
มันยากตรงไหนล่ะยากตรงไหนมึงทำยากกูทำเองเอามามาเลย อ่ะ รอบต่อไปนะเป็นรอบ ประกบคู่แล้วโหวตออก
อืม
ก็ให้หมูตุ๋น คู่กับแม็กซ์เลยแล้วกัน
เฮ้ย เอ่อ wait boss จะให้สองคนเวียดเวียดอยู่ด้วยกันผมว่ามันยังไงยังไงอยู่นะบอส
แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอ่ะมันก็ได้คู่จิ้นอีกแบบนะเว้ยผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยลองดูแปลกดี
อืมอืมอืมคือทีมเคนจะไปเอาให้มันดูดีเหมือนไอ้ ซี เค นั่นก็ลำบากนะเราไปทางทางนี้แหละนะแล้วก็ กระต่ายไปคู่กับเพื่อนที่ชื่อป่าน นะ ป่านไปไหน
มาแล้วค่ะ ขอโทษจริงค่ะพี่ขอโทษจริงพอดี ป่านมีธุระกับที่บ้านนะคะก็เลยมาช้าขอโทษนะคะ
เอาเอาเอา ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะเรากลับมาเจอกันที่นี่อีกทีตอนนี้ก็ แยกย้ายไปหาอะไรกินก่อน มามารวมใจกันนิดนึงมา
มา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 เก่งไหม
ฮึดหน่อยฮึดหน่อย พอสามสี่ปุ๊บทีมเคนดังๆนะ สามสี่
ทีมเคน
ไปหาอะไรไหม
ต้มตำไหม
มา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 
ดังของมึงแล้วเหรอเนี่ย
ขอโทษทีนะที่มาสายอ่ะเราชื่อป่านนะ เธอชื่อ กระทะใช่ปะ <laughs> น่ารักดีนะแปลกดี ไม่ค่อยเห็นใครชื่อกระทะเท่าไหร่
คือมันแปลกใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้ชื่อกระทะไงเราชื่อกระต่าย
เหรอ
เออกระต่าย
กระต่าย
งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะแล้วค่อยมาคุยเรื่องเพลงกันโอเคไหม
ได้
บอสครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีนักข่าวมาทำข่าวเกี่ยวกับรายการของเรานะครับบอส
ดีดีดีเอามาเยอะๆดิรายการเรตติ้งมันจะได้ดี
ๆโอ้พูดถึงก็มาเลยครับบอสคนนั้นเนี่ยฮะ
เฮ้ย ไอ้นั่นมันสังกุงนี่หว่า
ใช่ครับใช่ครับซังกุงเนี่ยแหละฮะที่จะมาทำข่าวรายการเราบอสไม่ดีเหรอ
เฮ้ยมึงไม่รู้ฉายามันเหรอสังกุงใต้ตูดดารา ล้วงแคะแกะเกาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเน่ากันหมดอะ
บอสไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับบอสที่เขามาทำข่าวเพราะว่ารายการคนดูเยอะมากที่สำคัญคือเราเนี่ยไม่มีอะไรให้เขาแชร์อยู่แล้วสบาย safe
มึงรู้ได้ไงว่าไม่มี อ๋อ มันไม่สำคัญหรอก กันไว้ดีกว่าแก้คือ มึงอย่าให้มันมาตอนกูอยู่ได้ไหม
โอเคครับบอส
เออ ได้เลย กูกูว่าเราเราเดินย้อนไปทางนู้นดีไหมโอเค
นิ่งๆนะเนียนๆนะ
สนับสนุนโดยอิชิตันชิวชิวชาเขียวผสมวุ้นมะพร้าว
อันนี้เป็น address ของน้องป่านะคะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่ากระต่ายจะเอาไปทำอะไรหรอ
ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา